หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารีวิวบล็อกไฟฟ้าของ Tanzu นะฮะ เราจะมายิงน็อตล้อออกให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันแรงจริงหรือเปล่า หรือว่าขี้โม้ขี้คุยนะฮะ อันนี้เป็นน็อตล้อที่ยังไม่เคยถอดมานะยังไม่ได้ถอดนะ ผมไม่ได้แบบว่า คลายน็อตออกไว้รอแล้วอย่างเงี้ยผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะฮะผมยิงให้ดูแบบสดๆเลยคือลูกค้าอยากสลับล้อนะฮะลูกค้าจะเอาล้อฝั่งนี้ไปใส่ฝั่งนู้น ล้อฝั่งซ้ายไปใส่ฝั่งขวาและฝั่งขวามาใส่ฝั่งซ้าย ก็จัดให้ลูกค้าตามคำขอนะฮะตามคำขอ ก็เลยถือโอกาสรีวิวให้ดูเลยว่ามันยิงออกจริงหรือเปล่าไอ้น็อต ล้อของรถกระบะเนี่ยอันนี้เป็นรถกระบะนะฮะของ D-Max นะครับเพื่อนๆก็ยิงออกจริงนะยิงออกจริง นะฮะยิงออกปืดปืดปืดเลย ก็ถือว่ามีความแรงในระดับหนึ่งนะฮะ ถอดออกมา โอ้โหลูกหมากปลายแหลกหลวมครับเพื่อนๆแบบนี้คือต้องรีบเปลี่ยนนะต้องรีบเอาไปเปลี่ยนถ้าหากเราไม่เปลี่ยนลูกหมากเนี่ยมันจะทำให้เราขี่ไปล้อมันดิ้นไปดิ้นมาเดี๋ยวจะทำให้ยางมันเสียอีกจากการที่จะเสียค่าเปลี่ยนลูกหมากปลายแหลกอย่างเดียวเนี่ยมันก็ต้อง มีโอกาสที่จะได้เสียยางด้วยนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมผมยิงออกปืดปืดปืดเลยนะความแรงเนี่ยสุดยอดก็ถือว่าผ่านนะถือว่าผ่าน Tanzu รุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวใครที่สนใจเนี่ย เดี๋ยวผมปะลิงก์ไว้ให้นะฮะแปะลิงก์ไว้ให้กดสั่งได้ที่ลิงก์เลยนะฮะเพื่อนๆ ทางร้านค้าจัดส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนนะฮะ ภายในภาคอีสานแล้วก็กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยไม่เกิน3วันถึงแน่นอนแต่ถ้าหากเป็นโซนภาคใต้หรือภาคเหนือก็อาจจะใช้เวลานะฮะ อย่างน้อยๆก็ประมาณ 3-4 วันนะฮะก็ตามพื้นที่ของท่านใกล้ไกล ยิงออกนะฮะโคตรแรงนะ คือมันมีหลายราคานะฮะเพื่อนๆมีหลายราคา ผมทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วว่า แบตเนี่ย มันมีหลายขนาดให้เราเลือกนะฮะ แล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบแบต1ก้อนหรือว่าแบต2ก้อน หรือใครที่มีแบตอยู่แล้วก็ถือว่ามีแบตรุ่นอื่นๆนะ ก็ถือว่า โชคดีไปนะฮะเพราะว่าทางร้านเนี่ยมีให้เลือกซื้อแบบว่า ซื้อแบบไม่มีแบตนะก็มีนะฮะ แล้วมันก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนไปอีกครับเพื่อนๆยิงเข้ายิงออกเนี่ยโอ้โหโคตรแรงนะฮะส่วนลูกหมากปลายแหลกมันก็หลวมทั้งสองข้างเลยโอ้โยกแบบนี้นะฮะไปไม่ได้แน่นอนแบบนี้คือมันขี่ได้แหละแต่ว่าโอ้ไม่ดีฮะไม่ดีถ้าหากมันหลวมแรงนะปล่อยไว้นานๆมีโอกาสลูกหมากปลายแหลกหลุดนะฮะพอมันหลุดเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้ล้อพับได้เลยนะขี่ไปแรงๆเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะฮะทำให้มีโอกาสที่จะเสียชีวิต หรือว่ามีโอกาสได้รับบาดเจ็บ นะฮะ แล้วก็ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ก็ได้รับความเสียหายด้วยนะฮะอันตรายอันตราย ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ต้องรีบแก้ไขนะ ส่วนในตัวนี้นะฮะ เราก็จะขันเข้าโดยใช้บล็อกยิงอัดเลยนะ ผมก็จะใช้บล็อกยิงอัดเลย ก็จะไม่ย้ำนะ คือไม่เอา ด้ามขันมาขันย้ำนะฮะ ก็จะยิงน็อต ใช้บล็อกไฟฟ้ายิงเลยฮะเพื่อนๆ โอ้วิ่ง120เนี่ยสบายนะ จากการที่ลอง test ดูแล้วนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าล้อหลุดนะฮะเพื่อนๆ เวลายิงเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะว่าเกลียวมันฝืดมันอะไรหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่ว่าเกลียวมันฝืดแล้วเนี่ย เราไปขันอัดเข้านะ เดี๋ยวทำให้เกลียวมันเสียนะครับ เวลาขันเนี่ย ถ้าหากเป็นไปได้ก็หาจระบีมาแต้มนิดหน่อยนะ แต้มเกลียวมันเอานิดหน่อยก็พออย่าไปทาเยอะนะฮะ หรือหาน้ำมันเครื่องก็ได้ไปใส่เกลียวมันนิดหน่อยเพื่อให้เกลียวมันขันเข้าง่ายๆ เกลียวมันเวลาเราจะถอดออกครั้งต่อไปเนี่ยมันจะได้ ถอดออกง่ายๆ พวกสนิมอะไรมันจะได้ไม่ติดนะครับ โอ้ยสุดยอดเลยวะบล็อกไฟฟ้าเนี่ยผมใช้มาจะ2 อาทิตย์แล้วครับเพื่อนๆนะฮะ จะ2 อาทิตย์แล้วผมใช้มาเนี่ย โคตรแรงอ่ะ ยิงพวกกับงานมอไซค์เนี่ยโอ้งานมอไซค์เนี่ยสบายเลยฮะ จะเป็นน็อตอะไรล่ะน็อตล้อเหรอน็อตแกนล้อโอ้สบายสบาย โคตรแรงนะ มันก็เหมาะสมคุ้มค่านะฮะกับราคาหลักพันนะราคาหลักพัน อย่าเอาไปเทียบกับหลักหมื่นนะ อย่าเอาไปเทียบกับหลักหมื่นนะครับ คือเมื่อ มันอยู่ในราคาหลักพันเนี่ยให้เทียบเลยนะราคาหลักพันเนี่ย ก็รุ่นนี้ก็ไม่แพ้รุ่นอื่นนะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะฮะความแรงก็ไม่แพ้รุ่นอื่นนะ คือยิงลากยาวๆได้นะผมยิงน็อตเนี่ยมี6ตัว2ข้างนะฮะข้างละ6ตัวเนี่ย6บวก6เป็น12ตัวยิงแบบกระแทกเข้าไปเลยปรึ๊ดปรึ๊ดเข้าไปเนี่ย เพื่อยิงเพื่อที่จะอัดขันน็อตเนี่ย เอาอยู่นะฮะเพื่อนๆเครื่องไม่ร้อนนะถ้าหากเป็นบางรุ่นยี่ห้อไม่ดีหน่อยเนี่ย ตัวที่ไม่ดีหน่อยเนี่ย ยิงกระแทกเข้าไปตรึดตรึดเข้าไปแบบนี้ น็อต12ตัวน่ะต้องมีร้อนต้องมีแบบ ต้องมีคือมัน safety นะมันบางรุ่นมันจะมี safety นะพอมันร้อนเร็วหน่อยเนี่ย มันจะทำให้เครื่องเนี่ยมันดับเองโดยอัตโนมัติเลยอย่างเงี้ย แต่อันนี้นี่คือยิงน็อต12ตัว ยังไม่ร้อนนะฮะยังไม่ร้อนยังอุ่นๆนะฮะตัวเครื่องยังอุ่นๆอุ่นในที่นี้คืออุ่นสามารถใช้ต่อได้ยาวๆนะฮะเพื่อนๆน็อต4ล้อเนี่ยยิงได้สบายเลย24ตัวเนี่ย สุดยอดเดี๋ยวปะลิงก์ไว้ให้เด้อ กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับของแท้และแน่นอนนะ ก่อนยิงก็ ใส่เข้าไปให้ดูให้มันเข้าบ่านะให้มันเข้าบ่านะไอตัว ล้อเนี่ย ก็เอาไว้ใช้แบบคือถ้าหากเพื่อนๆไปเดินทางไกลเนี่ยสายที่ ชอบเดินทางไกลชอบท่องเที่ยวเนี่ยต้องจัดแล้วเพื่อนๆ สายนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ทำงานแบบต้องใช้รถในการทำงานนะเดินทางไกลบ่อยๆแบบนี้ต้องจัดไว้นะฮะเพื่อนๆ คือเวลาขันเนี่ยห่วย กันล่องเบิงตีล่ะ ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วนะถ้าหากมาขันน็อตล้อเนี่ย โอ้ต้องบอกไว้เลยนะฮะกว่าจะออกหมดคือมันเสียเวลาไปนะเพื่อนๆถ้าหากเราใช้บล็อกธรรมดาในการขันนะ แต่ถ้าหากมีไอ้ตัวนี้ช่วยเนี่ยโอ้ยกดเนาะ มันกดมันหมุนแป๊บเดียวนะออกนะฮะเพื่อนๆหรือถ้าหากโอ้มันเอาบล็อก10 ล้อมายิงเลยเราก็ใช้ด้ามขันขันออกให้มันคลายก่อนแล้วก็ช่วยเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยช่วยยิงออกนะฮะมันก็จะได้เร็วขึ้นนะฮะก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานขึ้น